สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมก็กราบขอบคุณนะคะ ทางช่องฝีมือแม่เนาะ คุณแม่เป็นคนที่ พูดไม่เป็นเนาะ แต่ว่า จะให้ลูกพูดแทนก็แล้วกันนะคะ แนะนำตัวตรงนี้ว่าชื่อตานะคะ ในระหว่างที่วาดรูป เรียกว่าทำเล็บเนาะ ก็เป็น nail art นะคะ ก็ประมาณว่ากำลังหัดทำนะคะ ในระหว่างนี้ คุณจะแค่ฟังเสียงดนตรีมันก็ไม่สนุกนะคะ เดี๋ยวจะเล่าประสบการณ์เล็กๆน้อยๆที่ทำให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นนะคะ ด้วยการเล่าเรื่องของ ประสบการณ์จริงที่เจอมานะคะ ก็ไม่ใช่ใครอื่นที่ไหนก็เป็นคนใกล้ตัวที่อยู่ใกล้ๆกันนี่นะคะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเวรกรรมที่มีอยู่จริงเนาะ เล่าเพื่อให้เป็นประสบการณ์และเล่าเพื่อที่ว่า จะได้รู้จักบาปบุญคุณโทษอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ในระยะช่วงที่ผ่านมาเนี่ย วัยเด็กจนถึงวัยโตเนี่ยเราจะจำได้เป็นอย่างดีนะคะว่าใครเป็นยังไงเนาะเพราะว่าตอนที่เราเป็นเด็กเราก็ค่อนข้างแก่นเนาะชอบเที่ยวไปบ้านนู้นบ้านนี้นะคะจนไปรู้ความลับของใครหลายๆคนนะคะว่าคนโน้นนิสัยเป็นยังไงคนนี้นิสัยเป็นยังไงบ้านโน้นเป็นยังไงบ้านนี้เป็นยังไงเนาะที่บ้านมีงานนะคะแต่ว่าชอบไปเต้นบ้านอื่นเนาะ ก็คือตั้งแต่วัย10ขวบขึ้นมาจนถึงวัยประมาณ15-16อะไรประมาณนี้ เราก็เลยไปรู้อะไรดีๆมาหลายอย่างนะคะแต่ว่าในช่วงเวลานั้นนะเนาะ บ้านในครอบครัวเราก็ไม่ได้มีเงินมากมายนักทำให้เราเนี่ยต้องออกจากโรงเรียนนะคะเพื่อมาหางานทำเนาะช่วงนี้เราก็เลยห่างจากบ้านของเราพอสมควรเนาะแล้วก็ มารู้อีกทีหนึ่งเนี่ยคือช่วงที่เราป่วยแล้วไม่ได้มาทำงานนั่นก็คือเข้าวัยแบบว่า30กว่าแล้วเนาะคือแจ้งอายุก่อนนะคะว่าวัยเลข4แล้วนะคะ ในช่วงนั้นไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรเนาะ คือป่วยนะคะป่วยแบบหาสาเหตุไม่ได้นะอันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งเนาะที่ทำให้ต้องออกจากงานแล้วก็มาอยู่บ้านกับคุณแม่คุณพ่อนะคะแล้วก็ ประสบพบเจอกับเรื่องที่ไม่คาดฝันเนาะ มันเป็นเรื่องของการทำของค่ะ คือผู้หญิงคนนี้ขอตั้งชื่อว่าคุณเอก็แล้วกันนะคะ คือเธอเป็นคนที่ เราจะรู้อยู่แล้วว่าเขามีนิสัยชอบเข้าสำนัก เพราะว่าในตอนเด็กอะ เขาจะเอาเราหนีไปด้วยเนาะเหมือนแบบว่าเอาไปเป็นไม้กันหมานะเธอประมาณนั้นนะคะแล้วเขาก็จะ เอาเราไปเหมือนเป็นข้ออ้าง พาเราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลยจะรู้พฤติกรรมเขาแล้ววันดีคืนดีเนี่ย เขาเดินเข้ามาในบ้านเรานะคะ แล้วเขาไม่เห็นเราค่ะว่าเราอยู่ตรงนั้นเนาะ เราก็สังเกตว่าทำไมเขาทำอะไรแปลกๆ คือเขาเดินเข้ามาเนี่ย เขาไม่เข้ามาอย่างเดียว เขาเอามือของเขาอะค่ะ ไม่เห็นนะคะว่ามีอะไร แต่เอาไปแตะนะ เอาไปแตะศาลพระภูมิอะไรอย่างเงี้ย แจ้งก่อนนะคะ บ้านของตาเนี่ยจะเป็นบ้าน ทาวน์เฮาส์เนาะ เขาก็เอามือเขาเนี่ยไปแตะที่ศาลพระภูมินะคะ เราก็ไม่แน่ใจ ตอนนั้นมีศาลพระภูมิกับศาลตายายเนาะ เขาก็แตะทั้งสองศาลนั่นแหละค่ะ เราก็งงนะ เอ๊ะ ทำไมเขาต้องทำอย่างนั้นด้วย ไม่พอเท่านั้นนะ เดินเข้ามาผ่านประตูแล้วเนี่ย ก็จะมีประตูมุ้งลวดนะ เขาก็เที่ยวเอามือเขานะ แตะสรรพสิ่งของหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ซึ่ง มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น แล้วเขาก็ตกใจมากที่เห็นว่าเรานั่งมองเขาอยู่ แต่ว่าตอนนั้นน่ะ เราไม่ได้นึกอะไรไงคะ เราไม่ได้นึกถึงเรื่องการทำของหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราเองก็เริ่มรู้เรื่องอะไรมากมาย เหมือนกับว่าโตแล้วค่ะ เราก็ ไม่ได้มีอารมณ์เล่น แล้วก็ไม่ได้นึกถึงเรื่องเก่าๆที่เขาเคยทำเนาะ เสร็จแล้ว เราก็เก็บไอ้ข้อสงสัยตรงเนี้ยไป เพราะว่าเขาเป็นคนที่ หักเหความสนใจของคนอื่นเก่งมาก นะคะ เราก็ หายสงสัยในเรื่องนั้นไป แล้วตอนหลังมาเนี่ย ครอบครัวของเรานะคะ เริ่มที่ทะเลาะกันโดยไม่มีสาเหตุนะคะ 3คนพ่อแม่ลูกนี่แหละทะเลาะกัน ด้วยเรื่องที่งี่เง่า เรื่องไม่เป็นเรื่องก็ทะเลาะกัน ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ว่าทะเลาะทำไม นะ จนช่วงเวลาหนึ่งเนาะที่ เราก็พยายามนะ พยายามหาคำตอบ จนไม่รู้อะไรดลใจนะคะ เพราะว่าในช่วงนั้นที่เราไม่สบายนะ มันเข้าขั้นวิกฤตถึงอาจจะเสียชีวิตนะคุณ โดยหาสาเหตุไม่ได้นะ เราก็เลยไปพึ่งธรรมะ เหมือนประมาณว่าสวดมนต์นั่งสมาธิอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วมันมีหนทางมา ทำให้เรานึกได้ ไปดูรายการหนึ่ง ซึ่งเกี่ยวกับรายการ แก้ของเวรกรรมของใครของมัน อาจจะไม่ใช่เรื่องนั้นเรื่องเดียวเหมือนกับว่าไปคลี่คลายปัญหาชีวิตเขานะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆเอาเรื่องราวที่รู้เนี่ยมาปฏิปต่อเนาะ จนรู้ว่า เอ้า ทำไมเขาต้องเอา อะไรมาไว้ที่ศาลพระภูมิเนาะ ในรายการนั้นนะคะ เขาบอกว่าเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเอาของไปไว้ที่ศาลพระภูมิ ทำให้ คนที่สามารถเห็นสิ่งที่เหนือกว่าโลกเราอะ แล้วเขารู้ว่า เนี่ยคือการเล่นของ คือเขาต้องการให้ศาลพระภูมิน่ะไม่มีแรงที่จะปกป้องเราได้อะไรประมาณนี้นะคะ เราก็เริ่มปฏิปต่อถึงผู้หญิงคนนี้ละค่ะ เริ่มนึกย้อนขึ้นไปในวันเด็กวัยเด็กของเรานะคะ จนเราเริ่มนึกได้ว่า อ๋อ มันอย่างนี้นี่เองเหรอ แล้วผู้หญิงคนนี้ ที่ชื่อเอเนี่ยนะคะ เขาจะเป็นคนที่ว่าหน้าไหว้หลังหลอกนะคะ โดยนิสัยของเขาแล้วเนี่ย เราอยู่ที่นี่มา 20 กว่าปีในช่วงเวลานะคะ เรารู้จักเพื่อนบ้านเราทุกคน เรารู้ว่าใครเป็นยังไงเนาะ แล้วเราก็รู้ด้วยว่าเขาเป็นคนแบบไหน ทำให้เราเนี่ย เก็ต เริ่มทำความเข้าใจและเริ่มคุยกันเองในบ้าน ผู้หญิงคนนี้นะคะ จะเอาอะไรมาให้เราตลอด แล้วเราก็กินมันเข้าไป แล้วเราก็มีปัญหา เราไม่ได้โทษเขานะคะ แต่ว่าพอเรารู้สึกได้ พอเรารู้สึกตัว เราค่อยๆคุยกัน นี่แม่ หนูว่ามันอย่างนี้นะ ก็หยิบยกรายการนี้ขึ้นมานะคะ มันอยู่ใน YouTube เรานี่แหละ หยิบยกรายการนี้ขึ้นมา แล้วก็สันนิษฐานให้แม่ฟัง แม่ก็เชื่อนะคะ ก็เชื่อ แกไม่ได้เชื่อหรอกค่ะ แต่แกบอกว่าลองทำตาม ตอนนั้นเราไม่ได้รู้วิธีแก้นะคะ ว่าทำยังไง แต่ว่าเคยได้ยินเพื่อนพูด เพื่อนสนิทนะคะ เพื่อนพูดบอกว่า ฉันก็ไม่รู้หรอกแกว่าใครจะคิดยังไงกับเรา แต่ทุกครั้งที่เขาเอาของมาให้เราอะ เราอย่าเพิ่งเอาเข้าบ้าน เราอย่าเพิ่งเอาเข้าชายคา รอให้เขาไปก่อน แล้วจับลอดใต้หว่างขา ของไม่ดีมันจะออกไปหมด เพื่อนพูดอย่างนี้นะคะ เราก็เลยบอกกับแม่ ทีเนี้ยผู้หญิงคนนั้นนะคะ เขาก็ขยันเอาอะไรมาให้เหลือเกิน ของดีของไม่ดีก็ขยันเอามาให้ วันดีคืนดีก็จะเข้ามาในบ้านแล้วก็มาขออะไรเรา แต่เราหาสาเหตุได้นะคะว่าเขาไม่ชอบเราเพราะอะไร ก็เป็นเพราะว่าเขาอะติดการพนัน เขาติดการพนันมาก แล้วเขาก็ไปยืมเงินป้าข้างบ้าน ซึ่งป้าข้างบ้านเนี่ยโดนยืมเงินหลักแสนนะคะ เขาก็เลยเครียด เพราะว่ากลัวว่าผู้หญิงคนนี้จะไม่คืน เขาก็เลยมาปรึกษา แม่ก็เลยให้คำแนะนำไปว่าก็จะไปให้เขายืมทำไม เห็นไหมว่ายืมแล้วก็มาเครียด เราก็ไม่รู้หรอกค่ะ เรารู้แค่ว่าเขาก็หน้าหมองๆเนาะ ป้าคนนั้นนะคะ เขาหน้าหมองๆ ก็เลยคุยกับแม่เนี่ยสงสัยเขา โดนของด้วยแน่เลย ก็มีการปรึกษากันนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ตั้งแต่เราเอาของลอดใต้หว่างขาเนาะ บ้านของเราค่อยๆดีขึ้นไอ้เรื่องทะเลาะก็น้อยลง มีเงินมากขึ้นเหมือนมีเงินเก็บชีวิตของเราค่อยๆดีขึ้นรวมกับการทำบุญเราใส่บาตรทุกเช้านะคะอย่างที่เห็นนั่นแหละที่ทำกับข้าวเราใส่บาตรกันค่ะทุกเช้าเราทำบุญอยู่ตลอดคนเลวกับคนไม่เลว คนดี เราก็ไม่ได้บอกว่าเราเป็นคนดีแต่เราก็ ทำดีนะคะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะดีไหม แต่ตอนนี้นะคะเขาไม่ได้มีที่อยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่ได้โดนของแล้วนะคะเราทำบุญอยู่ตลอดเนาะแล้วเราก็มีการรดน้ำมนต์ในบ้านทำนู่นทำนี่เราทำทุกอย่าง เพื่อไม่ให้ไอ้ดวงวิญญาณที่เราไปดูดวงมาเนี่ย เขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นดวงวิญญาณไม่ดีอาจโดนทำของอะไรอย่างเงี้ยเราก็แก้หมดทุกสิ่งทุกอย่างจนบ้านของเราค่อยๆดีขึ้นในขณะที่ผู้หญิงคนเนี้ยแย่ลงถึงขนาดว่าต้องไปซุกหัวนอนตามบ้านญาตินะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าโดนเจ้าหนี้ไล่ตามทวงหนี้ถึงขั้นจะเอาชีวิตแม้แต่ลูกกับสามีเขาก็อยู่ไม่ได้นะคะก็ต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นเหมือนกันเพราะผู้หญิงคนนี้สร้างเรื่องเพียงคนเดียวนะคะ ก็นี่แหละค่ะเป็นเรื่องเวรกรรมเนาะที่เราไม่ได้ทำอะไรเขานะคะ มันย้อนกลับไปที่ตัวเขาเองทุกวันนี้ก็อโหสิกรรมให้นะคะเล่าให้ฟังเพราะว่าอยากให้เป็นวิทยาทานเนาะ จะได้ระมัดระวังตัวแล้วก็ ฝากสนับสนุนผลงานนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมสวัสดีค่ะ